Okay, ladies and gentlemen, as I said before, we still have four bouts to come this evening. And the next bout is an all-international. In fact, it's European. Coming to the ring in the red corner, fighting out of RATTHA GYM from Spain, Edu. And coming to the ring in the blue corner, from France, Julien Bernardo.
พี่น้องครับ นักมวยคู่นี้ก้าวเข้าสู่เวทีแล้วพี่น้องรู้จักนักชกคนนี้ดีครับรูปหล่อนิสัยดีด้วยแชมป์ราชดำเนินประกรณ์ศักดิ์โยธินครับ เพิ่งชนะน็อกกองสยามต่อพิทักษ์ชัยมาหมาดๆครับนี่คือแชมเปี้ยนผู้ที่จะชกในรายการใหญ่วันเกิดสนามมวยราชดำเนินประกรณ์ศักดิ์โยธินครับเดี๋ยวนี้มาใช้ศักดิ์โยธินแล้วเมื่อก่อนใช้บ้านพี่อุ้มเรือนพี่ตองเอาขอเสียงปรบมือให้กับประกรณ์นิดหนึ่งครับ นี่ฮะ พี่น้องครับ โปรโมเตอร์ชินวุฒิสิริสัมพันธ์ ได้เรียนให้ท่านได้รับทราบแล้วว่า ยิ่งดึก ยิ่งดีครับพี่น้อง ยิ่งดึก ยิ่งใหญ่ เล็กๆชินวุฒิชอบครับใหญ่ๆชินวุฒิอนุรักษ์ครับ
Okay, so after that terrific world title bout, back to the international bout. In this one we have in the red corner fighting out of RATTHA GYM from Spain, we have Edu. And from France in the blue corner, we have Julien Bernardo.
Round one.
พี่น้องครับ อย่างนี้เขาเรียกว่ารถบรรทุกชนกับรถเครนครับ อย่ากระพริบตานะครับ
Good left kick to the body there from Julian in the blue corner.
สเปนแดง ฝรั่งเศสน้ำเงินครับ
The right low kick from Julian.
พี่น้องมาดู นักชกจากสเปนครับ กับนักชกเมืองน้ำหอมกับฝรั่งเศส ซ้ายกับขวาตามตำราเขาบอกว่าใครศอกก่อนได้เปรียบ ไม่แน่เสมอไป
Left kick to the body from Edu. Good block and then jab to the body from Julian. Another good left jab to the body.
พี่น้องครับ
Takedown there from Julian.
นี่คือความยิ่งใหญ่ของ MBK Center สารใจสิงห์คอร์ปอเรชั่น ยกขาวอิควิปเมนต์ครับพี่น้องครับ แล้วก็ท่านเป็นสมาคมครูมวยไทยครับท่านพิรวุฒิสิริสัมพันธ์ จัดความยิ่งใหญ่ขึ้นมีตรงนี้ครับ
Good left hand there from Julian. And good footwork. Get out of the way of the left low kick.
พี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง
Oh, good left hook there from Julian.
Body shot to end the first round there from end of round one.
นะครับ คู่ต่อไปนะฮะ เรามาติดตาม นักชกจากอังกฤษครับ ไมเคิล คอฟอร์ดบรุก พนมเพชรน้ำแพร่ นิวลูกทัพฟ้าครับ นะลำดับต่อไปนั้นถือว่าเป็นมวยใหญ่อีกเหมือนกันครับรุ่นไลท์เวทครับ58 กิโลกรัม วันนี้ครับของใหญ่ๆ ของใหญ่ๆถูกบรรจุไว้ที่ MBK Center มาดูมวยครับพี่น้องครับชั้น ringside นี่เต็มไปหมดมาช้าไม่ทันแน่ ส่วน second floor ชั้นที่2ด้านบนนะฮะ ใช้สายตาให้เป็นประโยชน์นะครับจับให้ดีระวังล่วงลงมานะครับ แพทย์สนามยิ่งห่างไกลอยู่นะฮะ มาบุญทองมา MBK นี่ยิงปืนนัดเดียวพี่น้องได้นก3ตัวเลยฮะหนึ่งได้ดูคนถือป้ายขาขาวๆครับ สองได้ดูมวยไทยตัวใหญ่ๆชกกันครับ นะฮะเชิญครับบริโภคให้เต็มอิ่มครับ
Ladies and gentlemen, we saw a good action-packed first round. Let's hope for more as we enter round two. This may end up being a single leg takedown. Another takedown there from Julian.
เริ่มลุกยากครับ
And again.
ถ้า ษาบ้านเราเรียกว่าพรานสี่ขาเริ่มลุกยากครับ เอาละครับยางแตกหรือเปล่า ยางเปลี่ยนระเบิด โอ้ยตัวใหญ่ๆอย่างนี้ ใหญ่ๆชินวุฒิชอบครับเล็กๆอนุรักษ์ครับ พัก ให้เวลาพักได้ครับให้เวลาพักได้ครับให้พักได้นะตามกฎหมายนะครับตามกติกามวยไทยนี่พักได้นะ พักโดยกฎหมายนะครับ พี่น้องครับ ฝากบอกพี่เลี้ยงแดงด้วยนะ เตะให้สูงๆกว่านี้นิดนึง นะครับยังเลิกกันจับนะเดี๋ยวจะเป็นการทำหมันโดยไม่ได้ตั้งใจ ยิ่งไกลโรงพยาบาลอยู่นะฮะ สุภาพบุรุษนักหวงแหนที่สุดคือจุดนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยผมไปบวชนานแล้วครับ เริ่มลุกยากแล้วครับ แม่แองเกิลใส่ไม่เสร็จสักที ใช้ยี่ห้อบัวขาวนี่จะดีครับ
Good hands again there from Julian.
เจาะยางแล้วเจาะยางแล้วเจาะยางแล้วครับเจาะยางแล้วครับ โอ้โห โอ้โห สนุกจริงๆครับ เริ่มลุกยากแล้วครับ
Looking for that elbow attempt there.
พี่น้องครับ ถ้าหากว่ามวยคู่นี้ชกกันสนุกขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยเร็ว
Let's get a big round of applause, please, for the action you see.
มวยคู่นี้ ดูมวยสนุกแล้ว เราหันมามองคนถือป้าย ดูแล้วสบายตากับคนถือป้ายนะฮะ ส่วนไหนเว้าส่ ไหนดูเอาเองครับแล้วจะมีศิลป์ในการมอง นี่ฮะความสวยงามครับ โลกใบนี้มันยังน่าอยู่อีกเยอะถ้าเห็นคนสวยๆอย่างนี้ เอาละฮะยกต่อไป ดูซิว่าฝรั่งเศสค่าเครื่องบินจะแพงไหม อังกฤษ ค่าเครื่องบินจะแพงหรือเปล่าอีดูครับมาจากสเปนนะแล้วก็ฝรั่งเศสน้ำเงิน สองประเทศนี่ค่าเครื่องบินจะแพงหรือเปล่าไปสายการบินอะไร
Okay, ladies and gentlemen, the international bout. In the red corner, fighting out of RATTHA GYM from Spain, we have Edu. And in the blue corner, fighting out of Luktuppha from France, we have Julien Bernardo. Edu looking for the elbows now. A good left hand there from Julian. Oh, downward right with elbow there from Edu. Edu putting all the pressure on now. Good left hand there from Julian. And again. High knee attack there from Edu.
ไม่มีอะไรแน่นอนครับมวยไทยไก่เดือยครับ พลิกไปพลิกมาได้
Edu with the jump, but nearly right into that left hand of Julian.
โอ้โห
Hey, right into the left hand there. Now he's in the corner.
โอ้โหสนุกจริงๆครับพี่น้องครับ
Spinning back elbow attempt there from Julian.
โอ้โห โอ้โห กรรมการมองหาเลือดด้วย โอ้ย เสมอกันครับ
Good right hand there from Julian.
มาแล้ว
Another good left hand from Julian. Oh, flying down elbow there from Julian.
หมดยกหมดยก พี่น้องครับ ถ้าหากว่ามวยคู่นี้ชกกันสนุกขอเสียงปรบมือแรงๆหน่อยเร็ว
Well, a big round of applause, please, for the tremendous round from both fighters.
อาจจะเป็นเพราะว่าท่านพลโทอัครชัยมาหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะว่าท่านนพเก้ามาหรือเปล่าความยิ่งใหญ่มันจึงมันอย่างนี้ โอ้โหสนุกจริงๆครับ นะคนถือป้ายก็น่ารัก พี่น้องครับ หมัดมวยกล้วยปิ้ง ไม่มีอะไรแน่นอนครับพลิกไปพลิกมา เซียนอาจจะอยู่รู หมูอาจจะอยู่ตึกเป็นไปได้ทั้งนั้นพี่น้องครับอย่าไปยึดติดนะฮะการพนันเราไม่ส่งเสริมและสนับสนุนนะฮะเราต้องการเผยแพร่ให้พี่น้องชาวต่างชาติได้ดูมวยไทยนี่คือมวยไทยยิ่งใหญ่ ในแผ่นดินไทยเราครับ เอาละฮะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ แดงมีสิทธิ์แพ้น็อกน้ำเงินมีสิทธิ์แพ้นับได้ทั้งนั้น ติดตามครับยกที่สี่ ยกที่สี่เอาละครับ ใจพี่ใจน้อง ใจสเปนใจฝรั่งเศส ใจไหนจะเอาข้าวเหนียวไปเสริมใจเหล็กหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้ครับ เอาละครับ ดูที่รถบรรทุกกับรถถัง ใครจะยางแตก บนเวทีครับ มวยคู่ไหนชกกันสนุก ยกผลประโยชน์ให้ต้องเพชรวรพัชรพลเป็นคนกำหนด แล้วก็โปรโมเตอร์ผู้จัดชินวุฒิสิริสัมพันธ์ครับพี่น้องครับ
So good left hand there from Julian. Bit of battle of Edu's left low kick versus Julian's left hand for a lot of this fight. See, good punching again from Julian. Oh, great body shot there from Julian. Good left hand there again from Julian. And that stuns Edu. Oh, a double elbow. Good right high kick there from Edu. But getting good body shot. Good right low kick there from Edu.
โอ้โห
And the round 4.
คู่นี้รู้ผลแพ้ชนะ และเรามาติดตามยกสุดท้าย ของมวยคู่นี้ครับ3 นาทีนั้นสำคัญชะไหน ใครจะร้อนขึ้นกว่าเดิมอากาศเย็นๆอย่างนี้จะมีหลายคนร้อนหรือเปล่าหรือจะกลับบ้านไกลขึ้นค่ารถเมล์จะแพงหรือเปล่า ค่าต้มจะถ้วยละ 3,000 หรือเปล่ามีผลบังคับใช้ครับ นะมีผลบังคับใช้ในมวยคู่นี้ เราไม่ส่งเสริมการพนันนะครับ นะเรามาดูที่ว่าสเปนกับฝรั่งเศส ค่าเครื่องบินขากลับใครจะแพงกว่ากันครับ คู่นี้รู้แผนแพ้ชนะกราบเรียนเชิญท่านพันเอกนพเก้าศรีบุญเรืองครับ ท่านปรมาจารย์มวยไทยครูสอนอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เขาชะโงกนครนายก นะเดี๋ยวจะไปเป็นครูสอนที่เวสต์พอยต์อเมริกาแล้วนะ ท่านพันเอกนพเก้าศรีบุญเรืองครับขึ้นมอบเกียรติบัตรผู้เข้าร่วม
Okay, this will be the fifth and final round. So Edu in the red corner and Julian in the blue corner. A good 1-2 combination, then a low kick from Julian. Oh, spinning back elbow there from Julian. And that got Edu off his feet.
6 7 8ไหวไหม เอาไหว
Tremendous strength shown there from Edu to get up after the 8 count. But Julian must smell blood now. Is he able to finish?
โอ้ย
Tremendous right high kick.
หมดยกสุดท้ายแล้วครับ
End of the fifth and final round. A round of applause for both fighters.
ขอ เสียงปรบมือกับมวยคู่นี้หน่อยเร็ว กราบเรียนเชิญครับ ท่านพันเอกนพเก้าศรีบุญเรืองปรมาจารย์มวยไทยฝึกสอนในร้อยพระจุลจอมเกล้าเขาชะโงกจังหวัดนครนายกขึ้นมอบกิตติบัตรสำหรับมวยคู่นี้กราบเรียนเชิญครับ กราบเรียนเชิญท่าน พันเอกนพเก้าครับเรียนเชิญนะฮะ แล้วครับขอทางนิดหนึ่งนะฮะ นี่นักชกดังเพชรสงวนกิจวัฒน์นะครับนี่เป็นพี่เลี้ยงคนนี้ครับ ผลการตัดสินของมวยคู่นี้ is blue winner from France.
Your winner, fighting out of Luktuppha Muay Thai from France, Julien Bernardo.
แม่รูปหล่อจริงๆครับ เป็นที่น่าเสียดายจริงๆครับพี่น้องครับลูกสาวผมมีผัวหมดแล้วครับ นะฮะถ้ามาอย่างนี้ก็นั่งหน้าผากเหมือนกับพ่อตาเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะฮะ นะท่านพันเอกนพเก้าครับ มอบเกียรติบัตรเสร็จแล้วก็ ท่านชินวุฒิเนี่ยขึ้นประกบแนบข้างเลยนะครับนี่คือโปรโมเตอร์ผู้จัดครับท่านชินวุฒิกิติสัมพันธ์ครับนะฮะอยู่ข้างๆนะฮะ เป็นคนรักมวยเป็นชีวิตจิตใจครับไม่แพ้รักเมียและรักครอบครัวด้วย แม่มีความสุขจริงๆครับ แม่จมูกโด่งๆครับ เหมือนที่ผมเรียนนะฮะลูกสาวผมมีผัวหมดแล้วครับสามคน ว่าได้เป็นลูกเขยดอก โอ้กอดอกกอดคอดีใจจริงๆครับชนะนะ